เอาเจอแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายน้อยเสียไปวิธีใดตะกร้าก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่หมดเลยนี่ เดินนี้หน่อยนึง บานเบิดแล้ว แต่สิเอาไปแบบใด <laughs> ตะกร้าก็บ่ได้เอามา ตายแล้วยายน้อย น้องจ้า สิห่อไปวิธีใดจังสิบ่มุ่น ไปเก็บต่อเลยพี่น้อง บานเบิดแล้วนี่ ลกเอาเลย เอา โอ้ โอ้ บานว่าบานคักบานแน่แท้แม่ข่อย โอ้ย หมวกบิดเบิดแล้ว ตาย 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 ปีละครั้งนะคะเพื่อนๆ กว่าสิได้กินก็ได้ ต้องบ่พ้อตอนมันหุบอยู่เนาะ ถ้ามาเมื่อวานนี่สิเวิร์กเลยเนี่ย เวอร์เลยเนี่ย มาช้าไปหน่อยไม่เป็นไร มาช้าก็ดีกว่าไม่มา พี่น้องจ้า ออกจังไดล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เฮ็ดเบี้ยบ่ล่ะ <laughs> ไปกินเบี้ยเบิดทั้งครัวเด้ พี่น้องเอ้ย ดอกตูมบ่มีเลย บานเบิด พุ้นน่ะ อยู่ในป่าพุ้นก็มีพุ้นน่ะ ไปรื้อป่าเข้าไปตินี่ ราคาหลายอยู่ โอ้ย ตาย น้อย น้อยแย่แล้ว ไม่มีที่ใส่ ตะกร้าไม่ได้เอามา โอ้ย หมวกขาด อู้ <laughs> หมวกขาด ลกเอาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่ขา ดอกตูมมันนี่ บ่แม่น เขาไปฮอดหนองนั่นละมั้ง น้อยบ่ได้ไปฮอดได้อยู่ โอ้ย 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 ต้องบ่พ้อตั้งแต่เป็นสาวเป็นบ่าวแท้ มาพ้อเอาตอนบาดเฒ่านี่เต้ เดี๋ยว โอ้ อันนี้อยู่ไหนถึงเป็น โอ้ ตาย เจี๊ยบมันลืมถุงมือตัวนี้ เสียวมือกับเสียวเด้อพี่น้องเอ้ย สิรักษาแบบใดจังสิบ่เละนี่ บานเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย หลบเอาเลยเอา ได้ทั้งบ่ได้เด้อ พี่น้อง อีกสองดอก โอ้ย เดี๋ยวแม่เข้าไปก่อน โอ้ย เอ๊ะ กะนัก มันเห็ดมันออกอยู่แถวนี้บ่ ซุมนั่นย่างเข้าไปอีกแล้วนี่ บานบ่บานก็เอาไว้ก่อนละ หาไปข้างหน้าบ่พ้อ พี่น้องเอ้ย หาไปข้างหน้าบ่เจอก็สิยากอีก สิบ่ได้แหบ นี่ เบิดแล้วมั้ง ว่าเบิดแล้วล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย หลัง เขาก็ขึ้นย่างไปนี่อยู่นี่ มีแตนบ่ล่ะ มีคงอยู่หรือว่า งัดเห็ดแต่บ่โดนนะ เอากระถางก็ขึ้นอยู่นี่เป็น เอาละทีนี้มันฉัน ไปไกลแล้วมั้ง เดี๋ยวย่างหาแถวนี้ก็ได้ จำทางออกไม่ได้ นั่นแหละ โอ๊ย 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 โอ้ แถวนี้มีอีกบ่นี่ ได้รื้อเบิ่งอะ มีแต่ขามันตัวนี้ <laughs> มุ่นมุ่น มุ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนพี่น้องจ๋า หนึ่งหมู่ โอ้ย ไม้เสียบตูด แต่ว่าสิเอาไปแบบใดกะต่าก็บ่ได้เอามา พี่น้องเอ้ย ยายน้อยอะ เก็บใส่ถุงก่อนเด้อ เขาเลี้ยงแบบใดล่ะ ข้อยก็เห็นเขาเลี้ยงแบบนี้ละ แต่ข้อยสิเลี้ยงเป็นบ่ ครั้งแรกของการเพาะเห็ดด้วยตาตนเอง ตาย โทรโฟนฉันล้ม เก็บก่อนเด้อพี่น้อง เก็บใส่ถุงก่อน แต่ว่าจะเอาไปรักษาวิธีใดจังสิบ่มุ่นนี่ เอา ตะกร้าบ่เอามา เอา บาดนี่ เอา เอาละเด้อบาดนี่ เละเบิดพอดีแล้วเนาะ ใส่เสร็จแล้วก็เป่าลมใส่ติ หรือจังใด หือ ไป